วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี เดินทางมาที่จังหวัดชุมพรอำเภอท่าแซะนะครับ มาพบกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ทำสวนทุเรียนในพื้นที่ สิบ กว่าไร่ ต้องมาฟังนะครับว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี แล้วเนี่ยอะไรบ้างที่เป็นไปทางที่บวกมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับสวัสดีครับผมไอ้ลุงสากลลาภชัยครับ
ปลูกทุเรียนเนี่ยพันธุ์อะไร
พันหมอนทองครับ
จำนวนกี่ต้นครับ
จำนวนสามร้อยสามร้อยต้น
สมัยก่อนต้นทุเรียนลุงสมบูรณ์ไหมหรือว่าโทรม
ไอ้แต่ก่อนทุเรียนมันมันแบบว่าโทรมปีไอ้สามปีผ่านมาแล้วมันโทรมโทรมเยอะเลย ทุเรียนผมอ่ะใส่ใส่สารเคมีแต่ก่อนน่ะมันมันไม่ค่อยดี
อ๋อ อืม
ใช้ไปแล้วมันไม่ได้ผล แล้วทุกต้นมันก็ทรุดโทรมลงคือคือสามร้อยต้นนี่ผลผลิตออกมาคือประมาณอยู่ประมาณร้อยร้อยกว่าต้นน่ะ
ก่อนที่จะรู้จัก โฟร์ทรี คุณลุงลงทุนในการใช้ปุ๋ยใช้ยาเนี่ยเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับ
ลงทุนไอ้ซื้อซื้อยาหรือทุกอย่างเนี่ย ตกไปเหยียบสามแสน
ค่าใช้จ่ายประมาณสามแสน
ค่าครับเหยียบสามแสน
แล้วขายได้
เนี่ย ขายได้แค่แปดเก้าแสน
ของคุณลุงใช้ โฟร์ทรี มานานยังครับ
โอ้หกเดือนนะครับ
หกเดือนกว่า หกเจ็ดเดือน
หกเดือนครับ
อ๋อใช้ตั้งแต่มันยังไม่ติดลูก
อืม ใช้ตั้งแต่เริ่ม ติดตาดอก
อ๋อใช้
ยังไม่ติดโรคเลยครับตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเท่าไหร่ผมก็ทดลองไปฉีดครั้งหนึ่ง ประมาณห้าวัน ปกติผมว่าทุกอย่างน่าจะเป็นเดือนหรือครึ่งเดือนอันนี้ผมมันทดลองแบบลูกเล็กๆหรือลูกขนาดนี้
อืม
ห้าวันนี่ มันได้ผลได้ผลเยอะ กิโลเพิ่มเป็นสองกิโล
ก็คือ
นี่คือลูกลูกของมันอะขยายตัวไป ได้ได้ผลจริงๆครับได้ผลจริงๆครับ
อืม คุณลุงหมดค่าใช้จ่ายในการใช้ โฟร์ทรี ไปกี่บาทครับ
ปีนี้ใช้โฟทีไป สูงที่สุดแค่ห้าหมื่น
จากเคยใช้ปุ๋ยใช้ยาสามแสน
อืม ครับ
เหลือมาใช้อันนี้แค่ห้าหมื่น
แค่ห้าหมื่น
แล้วกรณีที่เป็นปัญหาเรื่องโรคเรื่องต่างๆเนี่ยเห็นบอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์ร่วมกับ โฟร์ทรี ด้วย
ใช่ตัวแบ็ค
อ่า ผมขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม
นี่นี่ครับ ครับ
อันนี้คุณลุงใช้เพื่อ
ใช่ใช่เพื่อไอ้แบบโรค
โรคท็อป
ลงรากโรคลงไอ้ลงต้น
อืม
ตัวนี้ผมต้องแค่ฉีดฉีดกับไอ้โฟทีตัวนี้ผสมฉีดฉีดต้น
คู่กันตลอดเลย
ครับคู่กันตลอด
เพราะว่าในเขตท่าแซะสิ่งที่เราเจอก็คือปัญหาโรคไฟท็อปทอร่า
ลุกลามไปแบบว่าจะทั่วต้นเลยครับ
เสียหายเยอะมากเลย
คือมันเสียหายเสียหายแบบว่าโอ้ดูแล้วมันแบบว่ายังไงล่ะมันสลดใจอ่ะ
คุณลุงฉีดยังไงครับ เดือนหนึ่งกี่ครั้งอ่ะ
ฉีด เดือนหนึ่งคือผมแบบแต่ก่อนผมใช้สิบวันเดือนหนึ่งใช้
อ๋อ
สามครั้ง
เดือนละสามครั้ง
ครับ
สิ่งที่คุณลุงประทับใจก็คือไม่มีโรคเลย
ไม่มีโรคเลย
ไอ้ต้นที่เป็นแผลช้ำๆเป็นไงบ้างครับ ขึ้นครับ
มันมันจะดีขึ้นมันจะแห้งต้นจะแห้งเนื้อมันจะเกิดขึ้นมาใหม่ครับเริ่มจากใช้โฟทีมาปั๊บ รอบแรกผมขายไปแล้วแปดตัน
แปดตันนะครับ
ก็ได้เงินในแปดแสน
ตัดไปแล้วรอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
ได้มาแล้วแปดแสน
ได้มาแล้วแปดแสน
ยังอยู่บนต้นอีก
ยังอยู่เหมือนต้นแบบสองเท่าตัว
อีกสองเท่าตัวก็อีกเกือบสองล้านนะครับคุณลุงนะครับ
ขายแล้ว อืม ครับ
จากไม่เคยจับเงินล้าน
ไม่เคยจับปีนี้จะน่าจะได้จับ
ปีนี้มีโอกาสได้จับสองล้านอัพนะครับ ต้องรบกวนคุณลุงฝาก
ครับ
ข้อมูลเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนทั่วประเทศไทยด้วยครับ
พี่น้องทั้งทั้งหลายคือพี่น้องชาวสวนเกษตรกร และสวนทุเรียนที่ใช่หมอนทองเนี่ย ผมขอให้ใช้ตัวนี้โฟทีกับแบ็กตัวนี้ไปตลอดเดี๋ยวพวกคุณจะรวยเองครับ
เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์โฟร์ทรีคู่กับอะมิโนแบคแล้วเนี่ยสามารถรักษาโรคไฟทอปธอราหรือรากเน่าโคนเน่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณมากครับคุณลุงครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ